สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแอ๋วอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะครูแอ๋วจะพาทำนี่เลยเหรียญโปรยทานค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์กันก่อนนะคะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ค่ะ อันนี้คือริบบิ้นนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ สีต่างๆนะคะ ใช้เบอร์สองนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญบาท หรือเหรียญต่างๆที่นักเรียนต้องการจะพับนะคะ ค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเหรียญโปรยทานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะ ขั้นตอนในการพับเหรียญโปรยทานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการพับเหรียญโปรยทานที่เป็นดอกกุหลาบนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะนักเรียน ค่ะ เราก็จะตัดริบบิ้นนะคะ ออกเป็นสี่เส้นนะคะ สี่เส้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะนักเรียน แล้วก็ตัดปลายนะคะ ทั้งสองด้านให้เป็น มุมแหลมนะคะ ค่ะ เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ อันนี้คือ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาทั้งสี่เส้นนะคะ มาซ้อนกันโดยให้ตรงปลายของริบบิ้นนะคะ เป็นให้เท่ากันนะคะ แล้วก็จากนั้นก็พับลงประมาณ สิบ เซนติเมตรแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดตรงนี้ให้มีรอยค่ะ ค่ะ เมื่อเราจับทั้งสี่เส้นพับพร้อมกันแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งยาวและด้านหนึ่งสั้นนะคะ จากนั้นเราจะหยิบสองเส้นนี้ออกมาก่อนนะคะ อ่า ค่อยๆทำตามคุณครูนะคะ อ่า อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนเส้นที่สองเราจะพับกลับมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำนะลูกนะ อ่า อันนี้คือเส้นที่สองนะคะ ต่อไปเป็นเส้นที่สามค่ะ เราจะเอาด้านสั้นขึ้นข้างบนทุกเส้นนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ เส้นที่สี่ให้เรียนเอาเส้นสั้นนะคะ สอดเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะลูก อ่ะ สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปเสร็จแล้ว เอาเส้นนี้นะคะอ้อมเส้นที่สี่ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ทีนี้อ้อมเสร็จแล้วนักเรียนก็เอาสอดเข้าไปในรูเดิมของเส้นที่หนึ่งนะคะ นักเรียนต้องจำเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สามให้ได้ก่อนนะคะ อ่า จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วนักเรียนก็ดึงให้ตึง อันนี้เป็นการยึดเส้นทั้งสี่ด้านก่อนค่ะ พับได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็นำเหรียญ วันนี้คุณครูเลือกเหรียญหนึ่งบาทนะคะมา และเราจะทำขั้นตอนของการล็อกเหรียญนะคะ โดยพับ เส้นสั้นข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดนิดนึง แล้วก็ด้านขวาทับลงไป นะคะ แล้วก็กรีดเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายเอาด้านข้างล่างนะคะ ขึ้นมา ปึ๊บ กรีดเหมือนเดิม และเส้นสุดท้ายเราจะทำการล็อกนะคะ สอดเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่งนี้นะคะ อ่า ทำแบบนี้แล้วนักเรียนก็ดึงให้แน่น แล้วก็กรีดอีกหนึ่งรอบค่ะ ค่ะ เมื่อเราล็อกเหรียญได้หนึ่งรอบนะคะ เราจะกลับด้านของริบบิ้นนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ ล็อกเหรียญรอบที่สองเพื่อที่จะไม่ให้เหรียญหลุดนะคะ อ่า แบบนี้มันยังเห็นเหรียญอยู่นะคะ เส้นข้างบนค่ะ ทับลงมาเหมือนเดิม แต่ที่จะไม่เหมือนเดิมคือเราจะสอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ อ่า เมื่อกี้เราพับเฉยๆ แต่รอบนี้เราต้องสอดเข้า ตามรอยพับนะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ เราจะขัดสานให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย เส้นที่สาม และเส้นสุดท้ายค่ะ โอเค แบบนี้เรียกว่าล็อกเหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราล็อกเหรียญเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับด้านอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้มันกลับมาที่เดิม แบบนี้นะคะ ในลักษณะนี้นะ เราจะจับเหรียญเส้นนี้ เส้นที่หนึ่งนะ คุณครูขอเรียกเส้นที่หนึ่งนะคะ จับพับไปด้านหลัง ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับมาแบบนี้ อ่า เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะ รูดให้ถึงปลาย จับปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในรู นักเรียนสังเกตนิ้วชี้ซ้ายของครูนะคะ ว่าครูยังล็อกเส้นริบบิ้นไว้อยู่นะ เราก็จะดึงมาแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะได้มุมหนึ่งแล้ว มุมที่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะทำแบบนี้อีก ให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ พับแบบนี้ แล้วก็พับแบบนี้นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ลูดให้สุดปลายค่ะ แล้วเราก็จะเข้ามาในรูนี้เหมือนเดิม เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ ได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราจะได้มุมทั้งสี่มุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำกลีบดอกที่เราจะเป็นดอกกุหลาบนะคะ โดยเราจะเอาสี่เส้นเนี่ยค่ะ ทับซ้อนกัน แบบนี้นะคะ ชึบ ให้มันเป็นเส้นทับซ้อนแบบนี้นะคะ จากนั้น ให้เรียนใช้มือขวา จับริบบิ้นที่เหลือและมือซ้ายจับส่วนที่ดอกนะคะ เราจะค่อยๆหมุนริบบิ้นให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ และก็เอานิ้วโป้งกดลงไปให้มันเป็น เกสรดอกกุหลาบขึ้นมาแบบนี้ หมุนสักสามรอบหรือสี่รอบแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนหมุนเกสรได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เส้นริบบิ้นก็จะเรียงตัวแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราเอาเส้นที่อยู่นอกสุดนะคะ คือเส้นนี้ กลับด้านริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็ลูดสุดเหมือนเดิม พอลูดสุด แล้วก็เอามาเข้ารูนี้ นักเรียนอาจจะงงหน่อยนะคะ แต่ค่อยๆทำเดี๋ยวก็จะได้เองนะลูกนะ อ่า ดึง แล้วก็ดึงปลายออกมา แบบนี้นะคะ อ่า จับนิดหน่อย เราก็จะได้กลีบกุหลาบกลีบที่หนึ่งค่ะ เราจะทำให้ครบทั้งสี่ กลีบเลยนะคะ หงายริบบิ้นขึ้นมา ดึงให้สุดความกลับมานะคะ อันนี้เราใช้ริบบิ้นเบอร์สองมันก็จะมีความอ่อนนิดนึงนะคะ อ่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะนักเรียนทำทั้งสี่กลีบเลยค่ะ เมื่อได้ทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราจะมาทำกลีบซ้อนกันอีกหนึ่งกลีบเพื่อให้มีความสวยนะคะ หรือนักเรียนจะทำแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดปลายแหลมสองด้าน สองเส้นนี้ทั้งสี่ด้านเลยก็ได้ อันนี้คือเสร็จแล้วก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูจะเพิ่มให้คือจะเพิ่มอีกหนึ่งกลีบซ้อนขึ้นมาเพื่อให้มีความสวยงาม ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะ เส้นนี้ค่ะ เราจะเลือกเส้นที่ยาวนะคะ ดึงกลับมาเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิม เหมือนกลีบนอกเลยค่ะ เราก็คว่ำแล้วก็ยัดเข้าในรู พอรอบสองมันก็จะยัดยากหน่อยนะคะ โอเค เราก็จะดึงมาสุดอย่างนี้ เราจะได้กลีบซ้อนที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่ต่อไปเป็นกลีบที่สองพับเหมือนเดิมค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยม อันนี้ก็เข้าเข้ามา นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะทำทั้งสี่ด้านเช่นเดิมค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำกลีบซ้อนครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดตกแต่งให้มันสวยงาม แบบนี้นะคะ ระวังมือด้วยนะคะ เวลานักเรียนตัดใช้กรรไกรระวังมือด้วยนะลูกนะ กรรไกรคุณครูไม่คมเลย โอเคค่ะ นักเรียนก็จะตัดแบบนี้ทั้งสี่ด้านนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนตัดเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวครูตัดให้ดูให้เสร็จเลยดีกว่า เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานของเราในลักษณะของ กุหลาบนะคะ หรือนักเรียนบอกว่ากุหลาบหนูไม่ถนัดหนูอยากทำปลา หนูอยากทำตะกร้อแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักเรียนสนใจเลย นักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมจาก YouTube ในในไลน์ต่างๆของเหรียญโปรยทานได้เลยนะคะ
เรียนคะหน่วย บูรณาการนะคะ หน่วยเหรียญโปรยทานนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะจบหน่วยการเรียนแล้วนะคะค่ะให้นักเรียนนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนพับเหรียญโปรยทานตามที่นักเรียนถนัดนะคะ หรือจะพับตามตัวอย่างของคุณครูก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะพับ รูปแบบต่างๆก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ดูใน YouTube นะคะ แล้วพับเหรียญโปรยทานนำมาส่งครูนะคะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะขอ
อย่าลืมทำมาส่งคุณครูนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย